อยู่กับคุณครูโซนะคะในสัปดาห์ที่55ทบทวนค่ะคุณครูโซมีคำคล้องจองกบอบอบมาฝากเด็กๆนะคะตัวฉันคือกบอบอบเป็นเสียงร้องส่งสัญียงอยู่เคียงลิมบึงมีตัวสีเขียวชอบเที่ยวเป็นหนึ่ง โดดเด้งดึงไปถึงฝั่งครองคำคล้องจองกบอบอจบแล้วนะคะต่อไปคุณครูโสจะพาดเด็กๆไปเรียนรู้รูปร่างรูปทรงเลยค่ะคณิตกันต่อค่ะพร้อมกันได้ยังคะไปกันเลยขนาดรูปร่ารรงรูปทรงวงกลมรูปวงกลม เป็นเส้นโค้งไม่มีมุมหรือเหลี่ยมค่ะวัสดุทรงกลมรอบตัวดวงอาทิตย์ลูกบอลห่วงยางล้อรถนาฬิกาประโยชน์ของวัสดุทรงกลมทำรูปทรงขนมทำล้อรถล้อทรงกลมเคลื่อนที่ได้เร็วมากเลยค่ะเครื่องประดับต่างๆและก็ของเล่นค่ะ สี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรงมีสีม่มุมหรือมีสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะวัสดุสี่เหลี่ยมรอบตัวหน้าต่างหนังสือทีวีและก็ธนาบัตรค่ะประโยชน์ของวัสดุสี่เหลี่ยมทำกล่องบรรจุตู้เก็บของกล่องเครื่องเขียนกล่องของขวัญและรูปทรงของตัวบ้านค่ะ วงกลมและสี่เหลี่ยมต่างกันอย่างไรเด็กๆมาดูกันค่ะวงกลมเป็นเส้นคล้องไม่มีมุมส่วนสี่เหลี่ยมนั้นเป็นเส้นตรงมีมุมสี่มุมมีสี่เหลี่ยมค่ะสามเหลี่ยมเป็นเส้นตรงมีมุมสามมุมหรือสามเหลี่ยมค่ะวัสดุสามเหลี่ยมรอบตัวพิซซ่าแซนวิช เค้กและก็เนยค่ะประโยชน์ของวัสดุสามเหลี่ยมกรอบพระทำขนมหน้าจั่วบ้านนาฬิกาแล้วก็สร้างเป็นพีระมิดค่ะวงกลมสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมต่างกันอย่างไรไปดูกันค่ะเด็กๆเราเริ่มที่วงกลมก่อนเลยนะคะวงกลมเป็นเส้นโค้งไม่มีมุมค่ะต่อมาเป็นสี่เหลี่ยม เป็นเส้นตรงมีสี่มุมและก็มีสี่เหลี่ยมค่ะและต่อมาคือสามเหลี่ยมค่ะเป็นเส้นตรงมีสามมุมและก็มีสามเหลี่ยมค่ะจบแล้วนะคะกับวงกลมสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมติเด็กเห็นไหมคะว่ามีความต่างกันค่ะเป็นยังไงคะเด็กๆดูไปแล้วเด็กๆแยกกันออกหรือเปล่าว่าอันไหนคือวงกลมอันไหนคือสี่เหลี่ยมอันไหนคือสามเหลี่ยม ครูสหวังว่าเด็กๆจะแยกกันออกนะคะวันนี้ครูสขอตัว